เฮ้ย นี่ก็เช้าแล้วนะ ลูกยังไม่ตื่นอีก ปลุกลูกดีกว่า ลูกไปเรียนได้แล้ว นี่ก็เช้าแล้วนะ ไปเรียน ไปเรียนเร็วลูก ไปอาบน้ำเลยไป ก่อนที่แม่จะตีนะ เร็ว เฮ้ย ต้องให้นั่งรอตลอดเลย ลูกเรานี่ ช้าจังเลย อาบน้ำได้ก็ดี เห็นตอนเช้าไม่เคยอาบน้ำเลย เร็วๆ ช้ามากเลยนะลูกอะ ลูกไปโรงเรียนได้แล้วไป แต่งตัวนักเรียนมา เดี๋ยวแม่อุ้มนะ ไป ไปกันเลย เฮ้ย ต้องให้แม่นี่ ต้องให้แม่ปลุกทุกเช้าเลย อยู่ เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ ใครอะ เดี๋ยวแม่แบนเลย แม่แบนคนนี้ดีกว่า แบนไม่ได้อีก ไปโรงเรียนกันลูก เดี๋ยวแม่ไปส่งนะ แม่ ไม่เอาไปโรงเรียน ลูกต้องไปโรงเรียน ลูกต้องไปเรียนเข้าใจไหม เร็วลูก ไม่งั้นแม่จะตีนะ ลุกขึ้นมาเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ ทำไมจะไม่ไปล่ะ ต้องไป ไม่งั้นแม่จะตีแล้วนะ แม่จะตีแล้วนะ ถ้าลูกไม่ไป ขึ้นรถ เฮ้ย ไปเร็ว โอ้ แม่รีบนะเนี่ย นี่ก็แต่งตัว นี่ก็ เอ้ย ไม่เอา เฮ้ย ทำไมจะไม่อยากไป ลูกต้องไปโรงเรียนวันนี้ แม่จะไปส่ง วันนี้เป็นวันสำคัญ เราต้องมาดึกหน่อย เฮ้ย เร็ว ไปเรียนได้แล้ว ไปเรียนได้แล้วลูก ไปเรียน ไม่งั้นแม่จะตีนะ ลูกต้องไปเรียน ลูกไม่ฟังแม่ใช่ไหม เร็ว ไปเรียน เดี๋ยวแม่จะตีนะ ครูที่นี่ก็ไม่เปิดไฟเลย เอาลูกคนนี้ปิดไฟทำไมเนี่ย เร็วเข้าไปเรียน นักเรียนนั่งที่ นั่งที่ นั่งที่ เดี๋ยวครูจะตีนะ เร็ว นั่งที่ ครูมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้ว นั่งที่ นั่งที่ โอเค เดี๋ยวครูจะให้ตอบคำถามนะ ครูจะให้ตอบคำถามนะ โอเค มันไม่ใช่คำถามหรอกนะ มันเป็นแบบพวกแบบเลขนะ คิดเลข โอเค ง่ายๆ ทำไม่ได้ก็ว่าแล้ว อ้าว ตอบมา ตอบมา ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวครูนั่งตรงนี้นะ โอเค หนูเหรอคะ ใช่ เธอนั่นแหละ ตอบมา เร็ว เดี๋ยวครูจะดูตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้ครูจะตีนะ ตอบให้ได้ ตอบให้ได้ เร็ว เท่ากับเท่าไหร่ ทำไมไม่ตอบสักทีเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวครูนั่งรอนะ <sighs> ลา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  หนูไม่รู้ค่ะ ทำไมจะไม่รู้ ฮะ ทำไมจะไม่รู้ ข้อง่ายๆ ยังทำไม่ได้ โดนตีแน่ เด็กหญิงขิง เดี๋ยวครูจะตี จะไปไหนฮะ เร็ว เดี๋ยวครูเอาไม้มาก่อนจะได้ตีเธอเนี่ย เธอโดนแน่วันนี้ เค นี่แหละข้อหาที่เธอ อ้าว จะไปไหน กล้าหนีเหรอเด็กหญิงขิงได้ ครูจะตีนะ ครูไม่อยากตี แต่ครูจะยิงปืนใส่เธอ ตายซะ เด็กหญิงขิง เธอตอบคำถามครูไม่ได้ ข้อง่ายๆ ยังตอบไม่ได้นะเธอน่ะ โดนแน่เด็กหญิงขิง กล้าไปไหนได้ แทนที่ไม่บอกครู หนอย เธอจะฟ้องพ่อเธอเหรอ และเธอจะฟ้อง ผอ. ใช่ไหม ได้ เธอเจอครูแน่ ลาลาลา มารับลูกก่อน <sighs> เฮ้ย 10 ปีต่อมา โอ้ นี่แม่ก็แก่แล้ว ทำไมทำตัวเป็นแบบนี้ล่ะ ตอนโตนี่ ลูกคนนี้นิสัยไม่ดีเลย เดี๋ยวคอยดูนะ แม่จะตีให้เข็ดเลย อ๋อ หิวหมากจัง ไปเคี้ยวหมากดีกว่า ไหนหมากของแม่น่ะ เอาหมากมาให้แม่กินสิ อร่อยดีนะ เด็กคนนี้ก็ เฮ้ย นอน มีแต่ดูทีวีทั้งวัน แม่จะไม่ให้ดูทีวีแล้ว อยู่บ้านมาทำไร ดูแต่ทีวี แม่จะปิดทีวีแล้วนะ ลูกคนนี้ แม่จะปิดทีวีละ ไม่ต้องดูกันวันนี้ ไป ไปเลย จะไปไหนก็ไปเลย ไม่ต้องดูหรอกทีวี ดูทั้งวันทั้งคืนนะ อยู่บ้านไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลย ตำหมากให้แม่กินนิดหน่อยก็ไม่ได้ ดูแต่ทีวี เล่นแต่เกมทั้งวัน อะ ลูกคนนี้ โอ๊ย ลูกคนนี้กล้าทำแม่ได้ไงเนี่ย โอ๊ย แม่จะปิดทีวีหนูทำไมอ่ะ โอ๊ย แม่ปิดทีวีนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ได้ แม่เจ็บนะ น่ารำคาญ จะปิดทีวีทำไมก็ไม่รู้ หน่อย แม่ปิดทีวีแค่นี้ทำเป็นบ่น โช เบื่อ เข้าบ้านดีกว่า หน่อย และทำบ้านรกอย่างกับขี้หมา แกไปขี้ตรงอื่นไม่ได้หรือไง ทำไมมาขี้ตรงนี้ เลอะเต็มบ้านไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หนังนี้ตลกจังเลย ทั้งวันดูแต่หนังอะไรก็ไม่รู้ ลูกคนนี้มันน่ารำคาญจังเลย แม่เบื่อ อยู่บ้านก็มีแต่เล่นโทรศัพท์ ดูทีวีทั้งวัน น่ารำคาญ เบื่อก็เบื่อ แม่ไปดีกว่า แม่ไม่อยากอยู่ละ บ้านหลังนี้ โอ๊ย อย่าทำตัวน่ารำคาญนะป้า หนูรำคาญ หน่อย แม่ไปก็ได้ แม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ แม่เบื่อ แม่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ละ แม่ไปดีกว่า <laughs> ฉันน่ะเก็บของออกจากบ้าน แล้วลูกฉันก็ไม่สนใจฉันเลย บ้านหลังนี้มันใจร้ายกับฉันจังเลย <laughs> ละครเรื่องนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากให้ทำต่อ EP หน้า คอมเมนต์มา สำหรับคลิปนี้ เรากับเพื่อนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอเค ล็อกประตูก่อน เพื่อนเราไปไหนเนี่ย เราจะจบคลิปแล้วเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะจบคลิปแล้วเพื่อนยังไม่มาเลย จะจบคลิปแล้ว เพื่อนจบคลิปแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ อ้าว สรุปขิงอยู่ไหนเนี่ย เราจบคลิปแล้วนะขิง ฉันจะจบคลิปแล้วนี่ไงขิง นั่นเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ออกมาจากบ้านจบแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้เรากับขิงขอลาไปก่อน หวัดดีค่ะ เอ้า ขิง ขิงหาย พอละครจบก็คือก็ออกแบบเลยเหรอ ไหนอะ ที่ไม่ใช่ขิง นี่มันใครไม่รู้ แฟนออกจากบ้าน แฟนออกจากบ้าน สำหรับคลิปนี้เรากับเพื่อนที่ โอ้ย สำหรับคลิปนี้เรากับเพื่อนที่แบบ ที่อยู่ดีๆก็หายแล้วนั่นไง เราละครนี้จบแล้วนะเพื่อน ละครนี้จบแล้วนะเพื่อน จบแล้ว อะไรอะ เราสวยจังเลยฉันเนี่ย แต่งหน้าที่สุดที่สุดแล้วก็ยอมว่าลูกสาว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขิงอยู่ไหนอะ ละครจบแล้วนะขิง โอเค ใส่คลิปเราไปแล้วนะ บ๊ายบาย